คะน้องกินนมแม่ไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลยสวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะคือแม่โบไม่รู้เนาะว่าลูกของคุณแม่เองค่ะมีการกินนมผงด้วยหรือไม่เนาะแล้วก็ไม่ทราบในส่วนของช่วงอายุของลูกคุณแม่นะคะแต่ว่าแม่โบนะคะจะอธิบายคุณแม่ฟังดังนี้นั่นก็คือว่าถ้าลูกของคุณแม่นะคะกินนมแม่ล้วนนะแล้วลูกของคุณแม่นะคะอายุเกินกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปคือจะต้องอธิบายให้ฟังว่าในส่วนของตรงนี้นมแม่ค่ะมีความย่อยง่ายเวลาที่ลูกกินนมแม่เข้าไปนะคะก็สามารถที่จะดูดซึมเนาะเอาสารอาหารในนมแม่ไปใช้ประโยชน์ได้เกือบจะทั้งหมดเนาะแล้วก็เหลือเป็นกากออกมาน้อยนะคะเนาะด้วยที่ว่ากากมันเหลือออกมาน้อยก็เลยต้องรอให้กากมันเยอะๆๆๆๆๆก่อนนะคะถึงจะสามารถที่จะแบบถ่ายออกมาได้ซึ่งจะต้องบอกว่าน้องเด็กที่กินนมแม่เนี่ยอาจจะแบบไม่ถ่ายสูงสุดนานถึงยี่สิบวันกันเลยทีเดียวแต่ในส่วนที่น้องไม่ถ่ายนะคะอาการของน้องจะต้องปกติดีหมายถึงว่าท้องนิ่มดีกินนมได้สบายดีไม่อ้วกไม่แหวะไม่อาเจียนนะคะไม่เบ่งหน้าดำหน้าแดงไม่มีท่าทีที่แบบว่าอึดอัดแน่นอะไรแบบนี้นะคะเนาะในส่วนของตรงนี้เองนะคะคือคุณแม่สามารถช่วยลูกได้โดยการที่ถ้าคุณแม่ให้นมลูกแนะนำให้คุณแม่นะคะกินอาหารประเภทกากใยเยอะๆเนาะอย่างเช่นผักใบเขียวนะคะน้ำพรุนน้ำแอปเปิลนะคะมะขามอะไรพวกนี้นะคะที่จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลูกอีกแรงหนึ่งนะสองก็คือคุณแม่นะคะให้ลูกเน้นกินนมแม่ส่วนหน้านมแม่ส่วนหน้าก็คือนมแม่นะคะที่ไหลออกมานะคะจากเต้านมแม่ในช่วงแรกๆที่เป็นสีใสๆเหมือนน้ำซาวข้าวนะคะตรงนั้นจะมีน้ำตาลแลคโตสเนาะกินเข้าไปแล้วนะคะจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้กับลูกของคุณแม่นะสามนะคะคุณแม่ค่ะนวดท้องลูกนะคะให้เป็นรูปตัวยูคว่ำแม่โบเคยทำคลิปไว้ให้แล้ว แล้วก็ทำท่าปั่นจักรยานในอากาศนะคะเนาะแล้วก็ทำท่าเข่าชิดพุงนะคะเพื่อกระตุ้นให้ลำไส้ของลูกคุณแม่นะคะมีการแบบทำงานเพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการขับถ่ายนะแล้วก็สี่นะคะคุณแม่สามารถที่จะกวนก้นให้ลูกได้โดยการที่คุณแม่นะคะใช้เป็น cotton bud ก็ได้เนาะหรือว่าใช้เป็นในส่วนของประหลอดนะคะเนาะที่หนีบจักแร้นะคะหล่อกับในส่วนของวาสลีนให้มันมีความลื่นๆจากนั้นยกขาลูกขึ้นสองข้างนะคะเนาะแล้วก็ใช้ในส่วนของไอ้เจ้า cotton bud หรือว่าประหลอดเนี่ยค่ะเอามากวนก้นลูกนะคะกวนนิดนึงนะคะเวลาที่น้องอ่ะได้รับการกวนตรงหูรูดนะคะตรงทวารหนักของเขานะคะก็จะมีการแบบขมิบขมิบเนาะจากนั้นเนี่ยถ้าเราเรานะคะกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเจอว่าประมาณสักประมาณชั่วโมงหนึ่งลูกก็จะแบบถ่ายสวนกลับมาอะไรแบบนี้นะคะเนาะเออคุณแม่ลองเอาไปปรับใช้ดูแต่หากสมมุติว่าคุณแม่ค่ะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะเนาะลูกก็คือยังคงไม่ถ่ายแล้วก็ท่าทางคือแบบอึดอัดแน่นนะคะโอ้ยเบ่งหน้าดำหน้าแดงมากๆเลยนะคะเนาะกินไม่ได้นอนไม่ได้ร้องไห้งงเงอะไรเงี้ยนะคะเนาะถ้าในกรณีแบบนี้นะคะก็อาจจะต้องแนะนำคุณแม่นะคะปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านนะคะเพื่อที่จะหาตรวจดูเนาะว่าลูกเราเนี่ยค่ะแบบมีปัญหาในเรื่องของลำไส้นะหรือว่ามีความที่แบบว่าท้องผูกแข็งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์กับแม่ด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ